แล้วไม่มีหินเลยเหรอ
อืม
หินน่ะ
นี่หินเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวคนอยากได้เดี๋ยวก็ ชอบหินอะไรขึ้นขึ้นมา
อ้าว
ขึ้นหิน
แถมหินไหมอะ
ไม่มี
โธ่
มีทำไมให้เพิ่นนะ โอเค
เอาให้มันตกฝั่งนู้นเลยนะ แบบอ้อมกระถางนะใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
แบบตกปุ๊บบนวนเสร็จ
อือฮึ
ลงลงเสร็จขึ้น
อือฮึ
เออฮือนี่คือทำได้ <laughs>
我就是ไม่รู้ไม่รู้ คนอยากได้ตกลงมาน่าจะทำไม่ได้อ่ะนี่น่าจะไม่ไม่ยอม ตอนนี้น่าจะ
ก็รอให้มันยาวไง
ตอนนี้น่าจะสั้นอยู่อ่ะน่าจะเลี้ยงก่อน
เลี้ยงกี่ปีอ่ะ
โอ
สิบ้ปีนู่น
ยไม่เกินสี่ปี
ตายไปจะมันจะตกยังเนี่ย ตายไปไม่รู้จะตกหรือยังก็ไม่รู้ โอ้ย
น่าจะเลี้ยงเยอะเยอะเยอะก่อน
นี่คือยอดมันใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ยอดมันใช่ไหมเนี่ย
อืม
แล้วยอดอื่นอ่ะแล้วจะยอดอื่นอ่ะ
เยอะไหน
นั่นเนี่ยเออยอดอื่นอ่ะ
อันนี้อยากทำไหนเพื่อนชอบไหนก็ทำไหน
ก็ไม่ต้องไปทางเดียวกันไง
เอ้ยอันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหม อันนี้ไปเอาไหม
มันควรจะทำยังไงอ่ะ
我是讲ไม่เอาตัดนี่อะไรอ่ะ
ตัดเอาไว้ปักชำได้ป่ะเอาไปปักชำตัดไปปักชำได้ไหม
ไล่ไล่
ตัดไปงั้นตัดไปปักชำ
ที่นี่บอกที่คนบอกไม่ต้องตัดเรียนแบบนี้มันไป
ก็ทำให้เป็นฟุก
ไม่ไม่ชอบแบบไม่ชอบเป็นยูตัดทิ้งแน่นี่ไม่เอาเลย ไม่เอาอันนี้อันนี้โลดทำนี่หน่อย นี่นี่ข้างในแต่ไม่เอา ข้างในจะไป อืมทำไมจะไป
เอาทำมันทำมันเป็นฟงฟอร์มให้มันฟอร์มแบบพุ่ม
มันเชื่อเพิ่มเพิ่งอ่ะ
ๆใช่ใช่
ฟังไม่อยากทำไหม อยากเพิ่มเพิ่มตัวเปลี่ยนแบบนี้ก็พอเพิ่มเพิ่ม
อืมอืมอืม
เพิ่มเพิ่มตัวเปลี่ยนแบบนี้นะ
ก็ดัดดัดขึ้นไปเหรอดัดขึ้นไป ก็เทไปทางเท
จริงๆแบบนี้น่าจะดี
มันก็ดัดอย่างนี้แล้วก็ดัดไม่ต้องดัด
อืมนี่ เอาแบบนี้หน่อย นี่เอาไหมตัดทิ้งก็ได้ เอาไหม
ตัดทิ้งตัดทิ้งเก็บไว้เก็บไว้ทำมันปักชำปักชำเก็บไว้ด้วยนะ
อ่ะ
เก็บเก็บไว้ด้วยเอาตัดทิ้งเลยอ่ะเก็บไว้ด้วยดิ
ตัดแล้ว โอ้ยเก็บไว้หายอ่ะนี่เก็บไว้ยัง
ปักปักชำไงเผื่อมันโต
ลิ้นหน่อย ยังไม่มียา
เอาไว้ปักชำมี ยามีที่บ้านอ่ะ
อ๋อ นั่นจะตัดตรงนี้ ตัดเอาไปปักทำ
เอาปักมาตัดมาตัดมา
อ่ะ นี่ไม่เอา
อ่า มันเทหรือยังอ่ะมัน
อืม
เทใช่ไหมเทเทไปแล้ว
อืม มันตกลงแล้วไหม
แล้วก้านก้านก้านนู้นไม่ไม่ไม่ต้องดัดเหรอ
เปลี่ยนแบบนี้น่าจะสวยอ่ะลูกสวยแล้วลูก
ไหน
เดี๋ยวมีคนถามว่าราคาเท่าไหร่สองพันห้าร้อยรีบคนซื้อไป
แล้วรากนี้ล่ะเนี่ยเนี่ยรากเนี้ยอ๋อตัดไป
อืม ต้นไม้ปลูกแล้วต้องแพง
เออต้นไม้ลูกเราต้องแพงดิ
ปลูกแล้วซื้อกว่าเยอะปะ
มันอยู่ที่การประประเด็ดประดอยของเรา